วันนี้แม่จะมาเคาะต้นทุนขนมไทยเนื้อนุ่มหวานมัน ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ตะโก้หน้าล้น สูตรนี้รสชาติกลมกล่อม ไม่หวานมาก แถมกะทิก็หอมมันสุดๆ โดยแม่จะทำเป็น2หน้าค่ะ คือหน้าทับทิมกรอบ และหน้าข้าวโพดมะพร้าวอ่อน บอกเลยว่าต้นทุนไม่สูงมาก แค่กระทงละ 6-8 บาท ถ้าพร้อมแล้วมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ แม่เริ่มจากทำส่วนผสมหน้าตะโก้ โดยผสมแป้งข้าวเจ้า แป้งถั่วเขียว น้ำตาลทราย เกลือป่นหยาบ กะทิ คนให้ละลายเข้ากัน ยกขึ้นตั้งไฟ กวนจนส่วนผสมสุกมีลักษณะข้น ตักใส่กระทงใบเตยประมาณ 50 กรัมพักไว้ ต่อจากนั้นจึงทำส่วนผสมตัวตะโก้ โดยผสมแป้งข้าวเจ้า แป้งถั่วเขียว แป้งมันสำปะหลัง และน้ำตาลทรายเข้าด้วยกัน ค่อยๆใส่น้ำเปล่าคนให้เข้ากัน ยกขึ้นตั้งไฟ กวนจนแป้งสุกใส ยกลง แบ่งส่วนผสมประมาณ 450 กรัมเป็น 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ใส่ทับทิมกรอบลงผสมพอเข้ากัน ส่วนที่ 2 ใส่ข้าวโพด เนื้อมะพร้าวอ่อนลงผสมพอเข้ากัน ตักใส่กระทงหน้ากะทิประมาณ 50 กรัม พักให้เสร็จตัว จัดเสิร์ฟ มาเคาะต้นทุนกันค่ะ ตะโก้หน้าล้นสูตรนี้ แม่ทำได้หน้าละ 14 กระทง หน้าทับทิมกรอบต้นทุนกระทงละ 6 บาทกว่าๆ ส่วนหน้าข้าวโพดมะพร้าวอ่อนต้นทุนกระทงละ 7 บาท ใครจะขายสามารถตั้งที่ราคากระทงละ 15 บาท ปรับราคาตามวัตถุดิบ แพ็กเกจจิ้ง ค่าเช่า พื้นที่ที่ขาย และค่าแรงได้เลย อัตราส่วนวัตถุดิบและราคา แม่จะค่อยๆขึ้นไว้ให้ สามารถแคปไปใช้กันได้เลยนะ โดยราคานี้อาจขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบที่ซื้อ และคุณภาพของวัตถุดิบ สามารถเลือกใช้กันได้ตามสะดวก ใครอยากให้แม่ลองเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก สามารถกดติดตาม แล้วคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ